สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวนะครับ แชร์ประสบการณ์หลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับเจ้าตัว iPad Gen 11 หรือว่าตัว iPad A16 กับตัวนี้พี่ทำการอัปเดตเป็นตัว iOS 26 นะครับ บอกเลยว่าสเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มจาก Apple ในปี 2025 ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 10,900 บาทนะครับ จากราคาเต็มคือ 12,900 บาทนะครับ กับตัวนี้พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับผมตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ ราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผมตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ทางแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับผมมาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับผมหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาให้ดูก่อนเรื่องของตัวดีไซน์ ซึ่งดีไซน์เนาะบอกเลยว่าตัวนี้คือเป็น The Best ของ iPad ที่คุ้มจริงครับ ดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบ ซึ่งพี่ทำการใช้งานมารู้สึกว่าดีไซน์ในการพกพาถือว่าพกพาได้ง่ายมาก body น้ำหนักเพียง 477 กรัม ถือว่าน้ำหนักในการพกพาไม่เกิน 500 กรัม ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับนี่ พร้อมด้วยความบางของเครื่องให้มาบางเพียง 7 มิลลิเมตรซึ่งพี่ทำการใช้งานมารุ่น base model กับความจุ 128 นะครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าตัว body ดูดีมาก แล้วมีความแข็งแรงในการใช้งานจริงครับ ถือว่า Apple ทำงานประกอบออกมาได้ดูดีมาก ด้านบนมีปุ่ม power สามารถทำการ Touch ID ซึ่งพี่อัปเดตเป็นตัว iOS 26 รู้สึกว่าอัปเดตมาแล้วปุ่มกดง่ายขึ้นกว่าเดิมแล้วก็สแกนนิ้วมือถือว่าทำออกมาได้ดูดีมาก อันนี้โอเคมากกับตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work จริงนะผมบอกเลยว่า touch กดมีความ smooth จริงครับ กับตัว body ของหน้าจอให้มาเป็นหน้าจอ10นิ้ว หน้าจอบอกเลยว่าสีสันการลดเสียงถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมานะครับ นี่ touch กดก็ถือว่ามีความ smooth มาก อันนี้ขอชื่นชม iPad 71 ถ้ามีของนะ รีบไปกดในการสั่งซื้อเลยก่อนที่ของจะหมดผมตัวนี้ ซึ่งฟังก์ชันต่างๆ ก็มีให้เราเยอะแยะมากมายตัวนี้สามารถใช้ตัวฟังก์ชัน Multi Window หรือว่าการเปิดอะไรต่างๆ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่ใช้งานมาได้ดีพอสมควร ซึ่งพี่ทำการใช้งานมากด touch มีความ smooth จริงครับ ซึ่งพี่ชอบตัวกล้องมาก กล้องในการบันทึกวิดีโอสามารถบันทึกคือ 4K 60 เฟรมได้แบบนี้ ถือว่าฟังก์ชันให้เรามาเยอะแยะมากมายจริงครับนี่ เดี๋ยวผมอันนี้คือในการใช้งานแบบแอปแบบเต็มจอได้หรือว่าแอปแบบหน้าต่างหรือว่าการจัดอยู่ตรงกลางตัวนี้ก็มีให้เราถือว่าเยอะแยะมากมาย แล้วก็พอร์ต Type C ตัวนี้สามารถทำการเชื่อมต่อในการต่อจอภายนอกก็เชื่อมต่อได้ แล้วก็เชื่อมต่อผ่านตัว HD ตัวนี้ก็เชื่อมต่อได้ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมาก มีหมวดธีมมืดธีมสว่าง ซึ่งตัวซอฟต์แวร์ iOS 26 หรือว่า iPad OS 26 ทำออกมาได้ดีมาก touch กดถือว่ามีความ smooth จริงครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาบอกว่าตัวนี้คือ work จริงครับ ใช้งานง่ายมาก Touch ID ก็ทำการปลดล็อกก็ปลดล็อกได้ง่ายเดี๋ยวผม เช่นพี่ทำการปลดล็อกเนาะเดี๋ยวผมทำการแตะบริเวณด้านข้างของตัวเครื่องทำการเดี๋ยวผมสแกน ก็ถือว่ากด touch มีความ smooth จริงครับนี่ใช้งานง่ายมากตัวปุ่มในการกด touch นะ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรแล้วก็เดี๋ยวผมฟังก์ชันบอกเลยว่าฟังก์ชันนี้ใช้งานเปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องเลยเดี๋ยวผมปรับไปปรับมาดู UI ถือว่าใช้งานได้ง่ายมาก อันนี้ขอชื่นชมกับตัว UI ของตัวนี้นะ ถือว่ามีความ smooth จริงครับ หลังจากพี่ทำการใช้งานมารู้สึก happy กับตัวนี้มาก เพราะว่าแฝงมากมายจริงครับ ตัวนี้บอกเลยว่า work มาก หลังจากพี่ทำการใช้งานมาบอกเลยว่า the best จริงครับ คือสามารถเปิดได้หลากหลายหน้าต่างจริงครับ นี่บอกเลยว่าสุดจริงครับ นี่พี่ก็เปิด ต่างๆ ถือว่าฟังก์ชันให้เรามาเยอะแยะมากมาย ผมตัวนี้บอกเลยว่า work มากแอปพลิเคชันต่างๆ ก็เปิดได้ผมเปิดเกม สามารถเล่นเกม 2 จอก็เล่นได้ ถือว่าฟังก์ชันของ iPad ให้เรามาถือว่าจะเต็มมาก แล้ว CPU ก็ถือว่ามีความเร็วความแรงจริงครับ กับ CPU ให้มาคือ A16 ครับ ในการขับเคลื่อนเล่นเกมเนาะซึ่งพี่ทำการเล่นเกมมา เช่นเกม ROV อย่างเงี้ยพิมพ์การปรับเป็นสูงสุดบอกเลยว่ามีความ smooth มากครับ PUBG พี่เป็นสูงสุดบอกเลยว่าใช้งานคือดีจริง Genshin Impact ปรับเป็นสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วงแล้วก็พี่ชอบมาก กับการใช้ที่มีความโปร่งใสจริงผมตัวนี้ ซึ่งสามารถ support ในการใช้งานกับปากกาที่พีซื้อมาประมาณ 300-400 Apple ตัวนี้ก็ support ซึ่งใช้งานดีมาก พี่ขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อปากกาที่ตะกร้าสินค้าและลิงก์ใต้คลิปให้ โดยการที่ใช้งานได้ดูดีพอสมควรแล้วครับนี่ ปากกาคือใช้งานได้ดีพอสมควรเลย ซึ่งพี่รู้สึกว่าปากกาในการขีดเขียนมันมีความ smooth มาก แล้วก็ฟังก์ชันของปากกาถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับ นี่กด1ครั้ง กด 2 ครั้งเพื่อใช้เมนูในการย่อขยายหน้าต่างได้ ถือว่าปากกาให้เรามาโอเคมาก ฟังก์ชันถือว่าเยอะแยะแล้วก็ครบจบจริงครับ นี่พี่ก็ใช้งานมาถือว่าลงตัวมาก ใช้งานโคตรดีปากกาถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบจริงผมทีนี้ในการขีดเขียนก็ปากกาสามารถทำการขีดเขียนนะผมเป็นแนวแบบแนวนอนได้ผมคือทำการแรงเงาก็ได้ปากกาทำออกมาได้ดูดีจริง แล้วก็เชื่อมต่อ ตัวบลูทูธสามารถแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของตัวปากกาได้ ถือว่าปากกาดูดีมาก คือขีดเขียนบอกเลยว่ามันมีความ smooth ในการขีดเขียนจริงครับ ซึ่งพีก็ใช้งานมาถือว่าโอเคมากกับฟังก์ชันของปากกาสามารถทำการวางมือ แล้วก็อัปเดตเป็นตัว iPadOS รู้สึกว่าอัปเดตแล้วตัวปากกาเนี่ยขีดเขียนได้ง่ายจริงครับ นี่ดูดีมาก ซึ่งพีทำการใช้มาถือว่าปากกานี้ตอบสนองกับตัว iPad แล้วผมตัว 71 ได้อย่างลงตัวจริงครับผมแล้วก็เก็บปากกาบริเวณด้านบนของตัวเครื่องแล้วก็ชาร์จผ่านพอร์ต Type C ตัวนี้ก็ทำการชาร์จผ่านพอร์ต Type C ด้วย ถือว่าให้เรามาโอเคมากเลย ซึ่งพีบอกว่า the best จริงหลังจากที่พีทำการใช้งานมาคือใช้งานดีมากกับตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work มากแค่ปากกาที่ใช้งานดีตัวนี้บอกว่าจบครบจริงครับ นี่ work มาก work มาก แล้วพี่ชอบนะ ฟังก์ชันในการย่อขยายหน้าต่าง ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันมาให้เราเยอะแยะมากมาย ถือว่าครบจบจริงครับ ตัวนี้ลำโพงเป็นลำโพงสเตอริโอคู่แบบแนวนอนมาดูว่าลำโพงเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดูว่าลำโพงในการเปิดสูงสุดเสียงจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพี่จะขอเอาไมโครโฟนไว้บริเวณด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ
Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ถือว่าเสียงเบสเสียงกลางให้มาดีมาก ยิ่งอัปเดตเป็นตัว iOS นะครับ 26 ตัวนี้ถือว่าให้มาดีจริงผม มาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรบ้าง กับกล้องหลังให้มาความคมชัด 12 ล้าน กล้องหน้า 12 ล้าน กล้องหลังถ่ายวิดีโอ 4K 60 เฟรมได้นะครับ เนี่ย โห กล้องโคตรดีเลยอะ คือพีชอบตัวกล้องมากผมที่กล้องให้skin tone ในการถ่ายรูปที่ง่ายแล้วก็การกดชัตเตอร์ ถือว่าทำ bitrate ของรูปภาพออกมาได้ดูดีพอสมควร ถือว่ากล้องดีมาก อันนี้ขอชื่นชมตัวกล้องของเจ้าตัว iPad 71 ที่ทำออกมาได้ลงตัวจริงครับนี่ กด touch ง่ายมาก มีความ smooth ในการกดในการ touch จริง ซึ่งพี่รู้สึกว่ากล้องของเจ้าตัว iPad 71 หลังจากพีทำการใช้งานถือว่า the best จริงครับ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายพอสมควรเลยตัวนี้ครับผม แบตก็ถือว่าอึดนะ ซึ่งพีไม่ได้ชาร์จแบตมาเกือบ 3 วันแล้ว standby ดูแบตยังเหลืออยู่ 9%นะคิดดูว่าแบตโคตรสุดยอด ใครหาให้ที่แบตดีบอกเลยว่า iPad 71 แบตอึด 1 วันเพียงพอมาก ซึ่งพีทำการใช้มาถือว่าตัวนี้เพียงพอจริงครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ ตามลิงก์พีให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนสำหรับนี้ขอบคุณครับ